นะฮะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนเด้อวันนี้เราก็มาทานข้าว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณ ป้าครูสิริกุลนะฮะขอบคุณนะครับผม
แลงหรือเย็นกันนะครับเวลานี้ก็ยี่สิบนาฬิกา
คุณเดซี่อีนะฮะคุณสุเพนนะฮะคุณแก้วคุณโสภนะฮะ
นะครับสามสิบหกนาทีนะครับตอนนี้
ขอบคุณนะครับผม คุณธัญพรคุณรัตติการนะฮะขอบคุณนะครับผมนะ
นะครับก็จะมีช่องหมวดฟืนเด้อนะครับแล้วก็เสือพาไป
นะคุณสุธรรมานะคุณดาวดาวนะฮะขอบคุณนะครับผมย่างหมู
ลุงหว่างน้องตองจำปาดงทับภูชาแนลนะครับ
นะมีย่างหมูมี
เมนูวันนี้ก็จะมี
ซุปมะเขือแล้วก็
ป่นมะเขือซุปมะเขือนะครับ
ข้าวผัด ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวสุกหรือยังครับสุกแล้วครับ
แล้วก็ย่างสุกแล้วเนี่ยในกระติบนะ
หมดทุกอย่างแล้ว
โว้
ตอนนี้เหลือกิน
อ่านะครับ
ข้าวเหนียวก็สุกแล้วสองกระติบนะฮะ
อ่าฮะ
เออกินเอาเลย
นะมีข้าวเหนียวสองกระติบมีข้าวผัดหนึ่งหนึ่งถาดนะฮะ
วันนี้เรามาดู
มีหมูย่างนะฮะแล้วก็มีซุปมะเขือนะฮะ
ทางนี้นะครับ
มามามา
ทางนี้เขามาจุ่มอะไรกัน
กินข้าวกินข้าว
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
เขามาสุมกันนะครับสุมไฟอยู่ใน
ฮ้อนเอาบอลมมาเป่าเลย
อยู่ในนี้ด้วย
เออ ถ้าถ้าหน้าหนาวก็ยิ่งหนาวกว่านี้แหละ
เออ
เออ
เออเดี๋ยวได้ผิงไฟแล้วนี่นะ
ผิงไฟบ่
ผิงไฟแล้ว
อ๋อเตาคุ้นๆน่ะ
เออไป
ฮะ
เตานู่นแหละ
เออ
เออ
เตามันคุ้นๆมากเลยนะเนี่ย
ไปยืม
เตาคุ้นๆเหรอ
เออ
ยังไม่ยืมหรอกไปเอามาเลย
เหมือนเตาผมเลยนะ
แน่นอน
โอ้
จุดใต้ตำตอนะฮะหรือว่าภาษา
สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเตาเนี่ย
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกโป๊ะใช่ไหม
โอ้หัวแตกแล้วนะครับ
โป๊ะเลยนะฮะ
โอ้แตกแล้วนี่
เจ้าของเตามาเจอด้วยตัวเอง
โอ้
<laughs>
เตานะ
เออเพราะว่าเจ้าของเตาได้กินแล้วก็จะมาเนี่ยมาเลยมาด้วยกันนี่ครับอร่อยอร่อย
เอาเลยครับอิ่มแล้วนั่งนั่งเล่นนั่งคุยกับลุงเมื่อกี้ กินหมูทอดด้วยเหมือนกัน
อ้าวเหรอทางโน้นมีหมูทอดนะฮะทางครัวกลาง
หมูทอด
อันนี้อันนี้หมูย่างหอมนะ
หมูทอดข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว
อ๋อเหมือนกันเลยเนาะ
หอมหอม
โอ้แน่นอยู่เบิ้งพุงผมนี่
เมนู
เออ
พุงผมออกหมดแล้ว
<laughs>
นะ เป็นปาร์ตี้กันครับที่บ้านลุงฟื้น
ครัวกลางเขามีหมูทอด จิ้มแจ่วข้าวเหนียวนะเราก็มีหมูย่างจิ้มแจ่วข้าวเหนียวซุปมะเขือ
เออ เออเจียวแล้วก็
ยังไม่ได้กินบ่นี่
ยัง
ยัง
ทานอีหยัง
ก็
ทานี่เดี๋ยว
รอหมูสุก
หมูบ่สุก
สุกไปแล้วเตาหนึ่งเหลืออีกเตาหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าถ้าจะกิน
อ่ะเปิดให้เขาดูสิหมูย่างของเราเนี่ย
ถ้า ถ้าจะกินก็ได้เดี๋ยวมันร้อน
หยิบได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอาช้อนมาดิตะพู
ใช้คาถามือเหล็กดิ
ตะพูเอาช้อนมาพ่อครัวเปิดนี่ไม่ได้เนี่ยเปิดเตาไม่ได้
มันต้องมันต้องเอาหนีบเนี่ย
อันนี้ปะ
แล้วนี่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เออ
นี่
โอ้ยมือเหล็กก็มีไปกลัวอะไร
โอ้ย
ไปนั่งเฝ้าอยู่มันก็บ่สุกเตือแหละ
ใจมันสุกก่อนเนาะ
ใจมันร้อนบ่
อืม
เออ
มันเลยบ่สุกจากเธอ
ใช่เลยครับ
เอายังไม่เปิดให้เบิ่งอีก
เปิดบ่ได้
มันหอน เป็นหอนครับทุกคน วัยรุ่นครับ
เอาก็เรียกว่าเอาให้
ปาร์ตี้ย่างหมูกัน
นี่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 
เออเนี่ยฮะ
พ่อครัวกลัวร้อนนะฮะไม่ไม่กล้าเปิด ที่คลุม
โอ้ถ้าถ้าเปิดก็มือพองหมดแหละ
ฮะ
เฮ้ย ต้องมาลุ้นอีกนะ อ่ะ มาดูหมูนะฮะ
แน่
โอ้ พลิกได้แล้วทั้งนั้นน่ะ
เนี่ย
พลิกพลิก
แล้ว
โอ้โห
พลิก
ทำไมต้องเอานั้นครอบ
พริก
เขาบอกว่าจะทำให้มันร้อนไว
ผมว่าไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยว
ประเด็นคือฐานเรามีแค่
เกี่ยว
เพราะเพราะว่าไฟนี้มันจะอ่าขึ้นมาตัวนี้ตัวนี้ก็จะ
นี้ฮะ
แล้วมันก็จะตีย้อนสอนบ่
เป็นเหล็กร้อน นะมันก็ย้อนสอน
อืม
มันก็คล้ายๆอารมณ์หมูอบ
ใช่แล้ว
เอาสูตรเพื่อนครับทุกคน
ครับ
สูตรลุงวางครับ
ครับผม
สูตรหมูอบนะ หมูอบลุงวาง
ครับ <laughs> หมูอบหอมหอม จะอิ่มก่อนแล้วเนี่ย เพราะว่ามันหอมเราก็จะกลืนน้ำลายลงลายลง <laughs> เออ
กินน้ำลายจนอิ่มแล้วบ่ เขาเอิ้นว่าน้ำลายแตก
เออ
ว้าทำการไลฟ์สดด้วยนะครับ
แน่เลย
คน คนรอกินหมูย่างตอนนี้อยู่ประมาณ
เอฟซีรอกินหมูย่าง
สามร้อยท่านนะครับ
อืม
หยิบมาให้มามากินข้าวแล้วกันเนี่ย
เออไป
กินโลด
กินก่อนเลย
กินเลยได้ไหม
เอ
กินก่อนเผื่อตัวนี้สุก
มาพี่เสือ
อย่างไว้แล้วแหละ
อ้าวกินเลยเหรอ
กินเลย
อ้าว ไม่ต้องรอ
นะ
ไม่รอ
หัวมันจะสุกเนาะ
เออป้าคำใสไม่ยากหรอกแกกิน
ไม่รอเตาสองใช่ไหม
ไม่ต้องรอเพราะ
ก่อนรอด
ถ้าเรากินแล้วก็จะเป็น
กินแล้วก็
แกขายผ้าอยู่
สามสิบกว่านาทีอยู่แล้วพอเผื่อนี้สุกเลย
อืมอืม
เดี๋ยวหาเลยนะ
อันนี้ก็จะสุกก่อนจะสุก
หยิบมากินนะให้มันอิ่มท้องนะ
ของใครดังเนาะ โทรศัพท์ใครดัง
ของพ่อนั่นแหละ เช่าดังแล้ว มันดับแล้ว
ฉลองขายเสื้ออีก
อ่ะเราก็จะมากินกันครับผมกินข้าว
อืม
ฉลองนะครับหลังบ้านพ่อฟื้นนะครับยอดออเดอร์ปัง
แซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ออเดอร์ปังใช่ไหมโอ้
กำลัง
หมูหนึ่งกิโลนะฮะ
อ้าว มากินมากิน
ใครสนใจเสื้อแม่คำใสก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ
อืม
อยู่ที่หน้าช่องเพิ่นเลยนะครับผม
นี่ซุปมะเขือ อันนี้
ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามค่ำคืนที่โคกหนองนานะครับเอฟ
แจ่ว อร่อย
ซี ใส่หัวใจไม่ได้
กินกับบ่อย
มาเด้อ เอฟ ซี มากินน้ำข้าวน้ำเดียว
วางมาแล้ว
ลุงวางไปสายมากินข้าวเด้อ มากินข้าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ
มาครับผม นะครับกินข้าวด้วยกัน
เอาเลยครับผมกินแล้ว
ฮะ
แซ่บไม่แซ่บก็แล้วแต่
อืม
โอ้แจ่วนี้แซ่บแจ่วเลย
มากินกินมันอิ่ม
เออ
อิ่มแล้วก็นอน
มาครับสิ
อ่ะแล้วป้าคำใสอ่ะ
ก็แบ่งไว้ให้
โอ้แกขายผ้าอยู่
อ๋อ
แบ่งไว้ให้แก
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเตานู้นก็แบ่งให้ป้าคำใสไว้เลย
โอ้ย ไม่ยากหรอกบ่เบิดหรอก
นั่งเลย มาครับซีกินข้าวกินข้าวกินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อเอฟซี
อืม
ที่รักทุกท่านนะฮะ
อ่าข้าวเหนียวอ่ะ
เออ ต้องกินข้าวเหนียวก่อน
กินแล้วมันบ่เบิดแล้วคนเนี่ย มันจืดก็มาว่า
โต๊ะเลย
อันนั้นก็ยกไปทางอื่นก็ได้เสือ
อ่ะทัพพูไว้ตรงนู้น
อืม
อ่าเดี๋ยวเราหมูอันที่สองสุกก่อนค่อยหั่น ขออนุญาตนะครับ งดอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะนะทานข้าวนะครับขอบคุณนะครับผม
มากินข้าวแล้วครับสิเดี๋ยวระหว่างกินเผื่อ
โอ้ได้การอยู่คือบักเขือ
อืม
แซ่บอยู่บ่
อืม
เจ้านี่ก็แซ่บ
เอาเลยได้ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับ
อืม
มื้ออื่นก็ทำงาน
อ่ะขอบคุณแอดมอมแมมนะครับสวัสดีครับผม คุณสาคุณปิยนุชนะฮะขอบคุณนะครับผมคุณ มะเมิน แซซับชาแนลโอ้บานโอยโฮไปประโอนค่ะ
อืม อืม
บานจรูอังบ้องนี่นี่นี่
อืม
เอฟ ซี พูดเขมรมาทักทายนะฮะ
ใครอยากได้หลายภาษา
บานจรูอังนะฮะก็คือหมูย่างนะฮะ
โอ้
แล้วก็
บางจะรู้อัง
อืมจรูอัง
จะรู้อัง
อันนี้คือเบาะตรับ
บตรับ
อืม
อืม
คือมะเขือซุป
น้ำพริกหรือซุปมะเขือนะฮะภาษาเขมรเรียกเบาะตรับ
บตรับ
นะฮะเบาะตรับ
ตรับ
เอฟ ซี ก็จะได้รู้หลายภาษา
ครับ
จะรู้อังบตรับ
เมน
อืม
เมนแปลว่าใช่แล้ว
ลองพูดในลุงหวัง
พูดยากภาษาเขมรเป็นภาษาที่พูดยากมาก
นั่นแหละ
จะรู้อังบตรับ
อืม
อืม
ก็เหมือนกับเหมือนกับภาษาต่างประเทศอะเราไม่รู้
อืมอร่อยจังเลย
อร่อยนะน้ำพริกเนี่ย
หมูย่างรสชาติดีมาก จิ้มแจ่วก็แซ่บ แล้วก็ซุปมะเขือเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะขออภัยท่านผู้ชม ที่ทำให้หิวนะฮะ อันนี้ฝีมือใครครับ
พอฟื้น
F เอฟ ซี จะได้กินข้าวไง เอฟ ซี
อือ
มาเด้อกินข้าวด้วยเด้อ
อร่อย
อาหารแบบบ้านๆเราเนี่ยแหละ
ถ้าถ้าเราไม่ให้ เอฟ ซี ดูอ่ะ เอฟ ซี เขาจะไม่กินข้าวสักทีอ่ะ
อืม
พอเราเอาให้ดูแล้ว เอฟ ซี เขากินข้าวแล้ว
อืม
ก็จะได้อิ่มๆด้วยกัน อืม
อร่อย
แจ่วนี่นะดูดูหน้าตาเหมือนอาจจะไม่อร่อยนะ
ไหนไหนอันนี้นะฮะหน้าตาแจ๋วนะฮะ
อืม
<laughs> ใส่อะไรบ้างเดี๋ยวทับภู
พอฟื้น
ใส่อะไรบ้างวะเฟิร์สมี
มีหอมพริก
ชิมดูชิมดูเลย
หอมพริก
อืม
พริกแล้วก็หอมกระเทียม
กระเทียม
ถ้าถ้ากินไปเนี่ยต้อง
กระเทียมแล้วก็น้ำปลา
หอมเปรย์
น้ำปลา
ไม่ต้องใส่มากน้ำปลา
อืม
อืม เวลาเรา
แซ่บ
อืมแล้วรสชาติมันแซ่บ
เราจ้ำมันแห้งๆแล้วเราเอามาใส่ไหม
อืม
ใส่ก็บีบมะนาวลงไปสักนิด
อืม
อันนี้เป็นพริกแห้ง เมื่อวานเมื่อก่อนเป็นพริกเนี่ยก็พริกสดเนาะ
อืม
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 อร่อยครับผม
อืม
พี่เสือเชื่อว่า เอฟ ซี เองก็ชอบนะ เวลาเรานั่งกินข้าวร่วมกันแบบนี้นะฮะ มันเป็นภาพแห่งความอบอุ่นนะครับ
โอ้ข้าวก็ร้อนทีนี้
ร้อนเหรอ ร้อนนะอากาศร้อนแล้ว
ร้อน ร้อนแล้วก็ยิ่งเผ็ดเนาะ
ข้าวเหนียวก็ร้อน หมูย่างก็ร้อน
ยิ่งร้อนยิ่งเผ็ดเนาะ
อืม
อืม
กินข้าวนะครับพี่ ชวนกินข้าวก่อน
ไปแค้นระบอกเด้อ ไปหาน้ำมา
ช่องช่องของ เสือกระโดดเข้ามาช่องลุงหว่างเนี่ยเด้อ
อืม
มันมากดไลค์หน่อยนะ
อร่อยจริงๆ เอฟ ซี
กดไลค์ชมโฆษณาให้เนี่ย
ของผู้ใดนอนล่ะทางเทิง
ขายขึ้นไหมอ่ะ
เหรอ
บ่
โอ้ลืม ถ่ายคลิปก่อน
นอนเว้นแล้ว มันบักชุบบักเขือก็จะหาคำนี่ก็ได้การแล้ว
ทำไมมื้อนี้ถึงอร่อยเป็นพิเศษก็ไม่รู้นะ
อืมกินไปเด้ออร่อย
อืม
เนี่ยมันอิ่มได้ อืม
กินข้าวกินข้าวครับ ระหว่างก็นั่งหันหลังแบบนี้ให้สิ
เหมือนกันนะกล้องผมก็อยู่นู่นผมนั่งหันหลังให้
แล้วก็ เอฟ ซี นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะครับ ที พี Skin ที พี Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan ที พี โกโก้ เสื้อโปโล นะครับหมายล่าสุดแล้วก็มีครีมกันแดดนะฮะ
อืม
มีสบู่นะฮะ honey soap สูตรน้ำผึ้งนะฮะ ห้าก้อนสามสามห้า สิบก้อนหกหกศูนย์ส่งฟรีนะครับผม
อืม
กับข้าวบ้านๆแต่ว่าแซ่บหลาย
อืม ต้นมะเขือ
แบบเดี๋ยวเราไม่ได้ปรุงแต่งเยอะ
อืม
ไม่เหมือนอาหารนะ
เดี๋ยวมากินข้าว ครับผม
มามามา
ใช่
เนี่ยนี่มา
น่าจะ
แล้วว่าผักข้างแล้วมันอ่อนนะ
ผัดใส่เกลือเด้
อร่อยนะทำเป็นเล่นไป
อืม
ข้าวผัดนี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะ
ใส่เกลืออย่างเดียว
ใส่แต่เกลือ
อืม
อร่อย
ต้องไปลอง ไปลองสูตรใส่เกลือเนี่ย
อืม
เป็นไงบ้างลุง
หืม
อ่า
อร่อย
อร่อย หืม
นั่งคัดสมาธิแล้วปวดขา
<laughs>
เอ้ยยุง
ต้องใส่กางเกงขายาว
เอาขาขึ้น
ขาขึ้น
เดี๋ยวเอาขาขึ้นก่อน
อืม
ยุงมันกัดนะ ขาขึ้นนะ
ยุงกัดขาแล้ว
เออ
จำนี่แหละมันพอดีอ่อน
อืมแมน ก็กินเหมือนสเต็กในโรงแรมไหม กินทำนี่แหละ เอาหมูนั่นมันจะไหม้หรือเปล่าน่ะ
ไฟไม่มี
หืม
มันไม่ไหม้
บอก
พอดีพอดี
ถ้าไม่สุกก็เอาไปทอดต่อ
อืม <laughs> ไฟไม่มีจริง
อาลีดอย
อืม
อาลีดอยก็แปลว่าอร่อยดี
อร่อยอร่อยดี
อืม
อืม บางคนเพิ่นย่านเขาเบิดเพิ่นเห็นคลิปเขาน้อย
อืม
เอาแล้วได้ กินซะก่อน
เหมือนหนังนะ
กินเบิ่งไทก้อนสิ
บักท้อง
เหมือนหนังกล่องคนน้อยอ่ะ
บักท้องเดี๋ยวแม่มาส่งเข่าเห็นกองเข่าน้อย
อืม
หน้ามืดแล้วย่านบ่อิ่มยังบ่ทันกิน
อืม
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 แล้วเบิ่งมันน้อยเนาะความหิวอะ กลัวไม่อิ่มอ่ะ
อืม
ศูนย์ ศูนย์อย่างแรงเนี่ย